ข้อที่เก้าเขาบอกว่าแท่งไม้ยาว ยี่สิบ เซนวางตามแนวระดับ โดยผูกเชือกกึ่งกลางที่ระยะ x เท่ากับสิบอ่ะวาดรูปไม้ยาว ยี่สิบ ตรงกึ่งกลางผูกเชือก ศูนย์ สิบ ยี่สิบ อ่ะผูกเชือกตรง สิบ เซน เมื่อออกแรงลง ออกแรงกดลง ห้า นิวตันที่บริเวณ x ศูนย์ คือตรงนี้ กดลง ห้า นิวตัน ออกแรงลง สาม นิวตันที่บริเวณ สี่ อ่ะ สี่ คือตรงนี้ ออกแรง เอฟ หนึ่ง ออกแรง เอฟ สอง เท่ากับ สาม นิวตัน อ่ะ ตรงนี้คือตำแหน่ง สี่ เซนนะลูก ต้องออกแรง แปด นิวตันที่ตำแหน่ง x เท่ากับเท่าไหร่ จึงจะไม่หมุน แปลว่า x ต้องอยู่ตรงนี้ พี่ขอใช้คำว่า อ่ะ แปด นิวตันเนาะ แปด นิวตัน แต่ระยะที่วางน่ะเท่าไหร่ไม่รู้ ต้องคำนวณหาตรงนี้คือ x อ่ะ โอ้ ข้อนี้ง่ายมาก ก็แค่โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวนเนี่ย โมเมนต์ทวนมีสองตัวก็ลุยเลย โมเมนต์ทวน ซิกมาโมเมนต์ทวนเท่ากับซิกมาโมเมนต์ตาม อ่ะ โมเมนต์ทวนมีสองตัว เอาห้าไปคูณกับระยะจากจุดหมุน ศูนย์วัดมาหาตรงที่แขวนเชือก คือสิบเซน ก็คูณสิบ บวกกับสามนิวตัน สามนิวตันก็คือตำแหน่งสี่เซน ห่างจากสิบเซนเท่ากับหกเซน และแปดเซน ไม่รู้คูณ x ไม่น่าเชื่อว่าข้อสอบปีนี้จะง่ายเบอร์นี้นะนะ ดังนั้นเก็บฟาดเรียบให้ได้ เอาเป็นแนวเนาะว่าตรงไหนสูตรไหนยังไม่แม่น มีเวลาเหลือรีบไปเก็บซะ ห้าสิบบวกกับสิบแปด และเท่ากับ แปด เอ็กซ์ อ่ะ เลขก็จะเป็นทศนิยมเนาะข้อนี้ หกสิบแปด เอาแปดมาหาร แปด ห้า สี่ สิบ แปด หก สิบแปด แปด เจ็ด ห้า หก แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ ลบกันเหลือเศษสี่ก็เลยจุดห้า เซนติเมตรคำตอบ แปดจุดห้า ไหมใครไปตอบ แปดจุดห้า เอาบักกอกสับหัวตัวเอง ผิดอีกแล้วเห็นไหม ติดเป็นนิสัยนะคือพี่ ทำจนชินแล้วแหละมันต้องต้องหลอกอะไรตอนจบแน่ๆดังนั้นอย่ารีบ คำว่า แปดจุดห้า เนี่ยแปลว่าน้องต้องวัด นี่ x ตัวนี้คือ แปดจุดห้า แต่ตรงกลางมันอะไรเนี่ย สิบน้องต้องบวกไปอีก แปดจุดห้า แสดงว่าคำตอบที่แท้ๆคือตรงนี้คือ สเกลคือตัวนี้ สิบแปดจุด ห้า เซน ตอบข้อสิบ อ่ะ ดังนั้น โจทย์แบบนี้ไม่ใช่โจทย์ ที่จริงเหมือนข้อสอบ โอเน็ต ของเด็กม.สาม เลยเพราะเมื่อกี้เพิ่งสอน โอเน็ต ม.สาม ไปจะสอบวันอาทิตย์นี้ คล้ายๆกันเลยแต่ยากขึ้นมาแค่ step เดียวนะ
พี่สอนวิชาอะไร
วิทย์ โอเน็ต เมื่อกี้ เด็กเพิ่งกลับไป อ่ะ จบข้อที่เก้าไปต่อข้อที่สิบ คลื่นจากแหล่งกำเนิด อาร์ พัน สองแหล่ง แหล่งกำเนิด อาร์ พัน สองแหล่ง ห่างกันก็คือ D เนาะก็คือแปดเมตร ให้คลื่นเฟสตรงกันอ่ะถ้าเฟสตรงกันแสดงว่าตรงกลางเนี่ยเป็น เอ ศูนย์ แปลว่าน้องต้องไปเลือกสูตร ที่เฟสตรงกัน แต่ถ้าเฟสตรงข้ามเนี่ยมันจะสลับกันอ่ะเดี๋ยวขอทบทวนนิดนึง ถ้าเป็นเฟสตรงกัน เราจะหา แนว บับ ก็คือ n เนี่ย ได้จากสูตร n ลบหนึ่งส่วนสองแลมดา เท่ากับ n เดี๋ยวนะขอโทษเท่ากับ d sin เซตา จำได้เนาะ กับ แนวปฏิบัติ หรือแนว A antinode เนี่ย เราจะใช้สูตร n lambda เท่ากับ d sin เซตา มันต่างกันแค่ตรงนี้ แต่ถ้าบอกว่าเป็นเฟสตรงข้ามมันต้องสลับกัน ถ้าเป็นเฟสตรงข้ามจะใช้สูตรสลับกัน แต่ถ้าเป็นเฟสตรงกันเนี่ยใช้บ่อยที่สุดละคือเฟสตรงกันเอาสูตรตามนี้ นี่เป็นเรื่องมาตรฐานมากที่เด็กม ห้าต้องจำแล้ว ทีนี้โจทย์บอก D มา โจทย์บอกความยาวคลื่นแลมด้ามา การแทรกสอดของคลื่นจากแหล่งกำเนิดทั้งสองมีแนวบับทั้งหมดกี่แนว เมื่อไหร่ที่น้องหาแนวทั้งหมดจำไว้ น้องต้องใช้มุมเป็นมุม เก้าสิบ องศา แต่พี่จะบอกนะ ถ้าน้องต้องการจะหาแนวบับหรือแนวปฏิบัติทั้งหมด พี่จะใช้สูตรนี้ ดังนั้น ดังนั้นเราจะหาแนวทั้งหมด ทั้งแนวบับและแนวปฏิบัติ เราจะใช้สูตร n lambda เท่ากับ d sin เก้าสิบ องศา ใช้ sin เก้าสิบ นะลูก เมื่อไหร่ที่เราหาแนวทั้งหมดนะครับ อ่ะ n ไม่รู้ แต่ว่า lambda น่ะรู้แล้ว lambda เป็น สองจุดห้า เมตร ส่วน d d โจทย์บอกมาเท่ากับ แปด เมตร sin เท่ากับ หนึ่ง อ่ะ sin เก้าสิบ มีค่าเป็น หนึ่ง ทีเนี้ยน้องก็ทำการหารเลย เราจะได้ n เท่ากับ แปด หาร สองจุดห้า และเราก็คิดเลขออกมา ซึ่งจำไว้นะ มันจะมีเศษเท่าไหร่ จะเศษน้อยหรือเศษมาก อ่ะ ตัวนี้ลองหาเล่นๆ ได้ประมาณ สามจุดเท่าไหร่ สามจุดสอง ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ตรงนี้แหละคือจุดวัดใจ ถ้ามันไม่ถึงจะเป็นเศษ สามจุดแปด สามจุดเจ็ด สามจุดเก้า ปัดทิ้งเท่านั้น ดังนั้นจำไว้นะ ต้องปัดทิ้งเสมอ ไม่ว่าจะเป็นจุดใดๆ ปัดทิ้งเสมอครับ เพราะว่ามัน มันไม่ถึงไง มันไม่ถึงก็คือไม่เอา ดังนั้นข้อนี้จะได้ว่า n เป็นสาม แต่ยังไม่ใช่คำตอบนะ เราต้องวาดรูปเป็น n เป็นสาม แปลว่าอะไร อันนี้ต้องทวนกัน น้องๆดูนะ เวลาเราเรียนเรื่อง เอ่อ การแทรกสอดใช่ไหม มันจะมีแหล่งกำเนิด อาร์ พันสองตัว และเขาบอกว่าเป็นเฟสตรงกันไอ้คำนี้สำคัญมากๆถ้าเฟสตรงกันแสดงว่าตรงกลางเป็น เอ ศูนย์ มันก็จะมีการสลับกันของ N มาก่อน เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จนถึง N เป็นสามอ่ะ อืม ต่อไปก็ เอ็น สอง เอ็น สอง ต่อไปก็ เอ สอง แต่มันจะไม่ผ่านมัน พี่ก็วาดไม่ไม่เหมือนนะเอาใหม่ มันต้องไม่อ้อมจุดตรงนี้
แล้วพี่ว่า ว่าใช่ไหม
เออเอาเอาแค่ให้เข้าใจเนาะ อ่ะต่อไปก็ เอ็น สาม เอ็น สาม ตัวนี้มัน เอ สอง อ่ะ ดังนั้นจำนะ ถ้าตรงนี้เป็น A สาม เอ ศูนย์ ปิดท้ายต้องเป็น A สุดท้ายเลย ก็คือต้องเป็น เอ สาม ทำไมต้องเป็นสาม เพราะว่าน้องได้คำตอบออกมาเป็นเป็นสามตรงนี้ คำตอบจึงต้องลงท้ายเลขสามตอนจบ และถ้าตรงกลางเป็น A ซ้ายกับขวาสุดต้องเป็น A อ่ะ ข้อนี้ตอบ ถามหาแนวอะไรนี่ โจทย์ต้องการหาแนวบับ การแทรกสอดของคลื่นทั้งหมดอ่ะ ตอบซ้ายมี n อยู่สามขวามี n อยู่สามคำตอบข้อนี้คือข้อที่ห้าตอบหกแนว นะน้องๆอ่ะจากนั้นพี่จะขอสรุปอีกรอบหนึ่ง สรุปจากรูปนี้ว่า แนวของปฏิบัติทั้งหมดจะมีเจ็ดแนว แนวบับจะมีหกแนว หรือหกเส้น ทำไม A ต้องมีเจ็ดแนวเพราะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเป็นหกตรงกลาง A ศูนย์ก็นับเป็นเจ็ด นะ ดังนั้นข้อนี้ต้องแม่นนะครับ นี่คือข้อสอบในห้องเรียนไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ตรงไปตรงมา อ่ะ ข้อนี้ได้นะต้องได้ ไม่ได้ประยุกต์อะไรเลยข้อนี้นะ ไปต่อนะข้อที่สิบเอ็ด เรื่องนี้เป็นเรื่องต่อเนื่องกันเลยอยู่ในม ห้า เทอมหนึ่งหมดเลยเรื่องนี้ เรื่องของ grating อ่า grating คือแปลว่าตะแกรง มันเป็นอุปกรณ์ในการหาความยาวคลื่นของแสง อันนี้เอาไว้หาแลมด้าของแสง ซึ่งมันก็จะมีหลายประเภทอยู่ที่ว่ามีสเกลกี่ช่อง ซึ่งเขาบอกว่า grating ตัวนี้มีจำนวนของสลิตเท่ากับ n คือ สี่พัน ช่อง แต่มันเป็นต่อเซนอ่ะคำว่าต่อเซนเนี่ยน้องต้องเปลี่ยนหน่วยลูก ช่องต่อ ต้องเปลี่ยนเซนเป็นเมตร ก็คือ เดี๋ยวนะ อันนี้คำว่าช่องเซนนี่หายลูกต้อง ต้องมีคำว่าต่อ น้องๆเขียนหน่อยเลย ต้องมีคำว่า สี่พัน ช่องต่อเซนติเมตร ไอ้คำว่าต่อหาย เดี๋ยวความหมายมันจะผิด มันจะเคลื่อน อันนี้เพิ่ม slash หน่อยเนาะคำว่าต่อเซนแปลว่าต้องหารด้วยหนึ่งเซนคือหารด้วยหนึ่งคูณสิบกำลังลบสองเพื่อเปลี่ยนเป็นเมตรอ่ะเขียนตรงนี้อาจจะงง เอามาเติมใหม่ข้างล่างก็ได้ ดังนั้นดูดีๆนะ สี่พัน ช่องต่อสิบกำลังลบสองเมตร เซนติคือสิบกำลังลบสอง ทีนี้เราก็เปลี่ยนนิดนึง ให้มันดูง่ายขึ้นเป็นสี่คูณสิบกำลังสามย้ายกำลังลบสองขึ้นมาข้างบนกลายเป็นสิบกำลังบวกสองและน้องก็จะได้ออกมาเท่ากับสี่คูณสิบกำลังห้าช่องต่อเมตร ต้องให้เป็นเมตรก่อน ในเรื่องของ grating มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งที่เราต้องแม่นนะ คือ d เท่ากับหนึ่งส่วน n ไปเปิดดูชีตได้เลยนะ d มันแปลว่าความกว้าง ความกว้างของ grating grating อ่ะแปลว่า d จะมีค่าเท่ากับอะไรก็ d เท่ากับหนึ่งส่วน n n เท่ากับสี่คูณสิบกำลังห้า น้องอาจจะแทนตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะ ยังไม่ต้องคิดเลขอะไร เพราะว่าคิดไปมันก็ ต้องไปคิดต่ออยู่ดี ดังนั้นปิดเป็นก้อนนี้ไปก่อนก็ได้นะ ประหยัดเวลา ทีนี้โจทย์บอกว่า จงหาลำดับการเลี้ยวเบนที่มากที่สุด ซึ่งโจทย์บอก โจทย์บอกว่าแสงเลเซอร์ตัวนี้มีความยาวคลื่นเป็นนาโน อ่ะ แปลว่าโจทย์ก็บอกแลมด้ามาแล้วด้วย นาโนเมตร แปลว่าแลมด้าเท่ากับ ห้าห้าศูนย์ คูณสิบกำลังลบเก้าเมตร นาโนคือสิบกำลังลบเก้า ทะลุ grating ไปบนฉาก จงหาลำดับการเลี้ยวเบนที่มากที่สุด ลำดับก็คือหา n เล็ก ของการเลี้ยวเบนแถบสว่าง แปลว่าโจทย์ให้เราหา แนว A อ่ะ สูตรของ grating กับการเลี้ยวเบน แบบเมื่อกี้ใช้สูตรเดียวกันน้องๆ อ่ะ ดังนั้นข้อนี้ หา n maximum ลำดับที่สูงที่สุด ของแนว A คือแนวปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติแปลว่าสว่าง โจทย์จะไม่บอกปฏิบัติ โจทย์จะบอกว่ามันสว่าง แต่ถ้ามันเป็นมืดก็คือแนวบับ เนาะ สูตรของการหา A ก็คือใช้สูตร ถ้าเป็นเรื่อง grating นะ ทุกคนต้องแม่นสูตรนี้ สูตร D design เหมือนเดิมเหมือนเดิม design เนื่องจากน้องต้องการจะหา มากที่สุด เมื่อกี้จำได้ไหม จากข้อเมื่อกี้เลยว่า ถ้าเมื่อไหร่หามากที่สุดต้องใช้ไซน์เก้าสิบองศา เท่ากับ ต้องการจะหาแนวบับ แนวปฏิบัติ ใช้สูตร n lambda สูตรเหมือนเมื่อกี้เลย น้องๆ ลองย้อนกลับไปดูข้อเมื่อกี้ก็ได้ สูตรเดียวกัน แต่มันจะเพิ่ม เพิ่ม d เนี่ย สูตรนี้มา เมื่อกี้ d น้องทราบแล้ว เอามาแทน เห็นไหม ไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่ง ส่วน n เท่ากับ เศษหนึ่งส่วน สี่ คูณสิบกำลังห้า n ไม่รู้ n max ไม่รู้ แต่ว่า lambda เนี่ยรู้แล้วคือ ห้าร้อย ห้าสิบ คูณสิบกำลังลบเก้า ทีนี้มันจะไปยากอะไร ก็ต้องย้ายตัวนี้ไปคูณ ไปคูณนะ มันจะได้ว่าอ่ะพี่ขอเปลี่ยน n มาฝั่งนี้ n จะเท่ากับ หนึ่งส่วน สี่คูณสิบกำลัง ห้า คูณกับห้าห้าศูนย์ คูณสิบกำลังลบเก้า เราก็เลยตัด ลบห้ากับลบเก้า เหลือสิบกำลัง ลบสี่ ตีลังกาขึ้นไปก็เลยกลายเป็น สิบกำลังสี่ ก็คือหนึ่งหมื่น เอาสี่คูณเข้าไปตรงนี้สี่คูณศูนย์เป็นศูนย์ สี่คูณห้าเป็น ยี่สิบทดสอง ก็เป็นสองสองศูนย์ศูนย์ ข้างบนมีศูนย์สี่ตัวตัดได้อย่างสวยงาม สิบกำลังสี่ศูนย์สี่ตัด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  อันนี้ก็หาค่าประมาณเห็นไหมเมื่อกี้พี่บอกถ้ามันจะเศษเท่าไหร่ก็ช่างต้องปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดทิ้ง มันเหมือนกันสองข้อซ้อนเลยเนี่ยข้อสอบปีล่าสุดเนี่ย หวานเจี๊ยบมากเลยนะถ้าออกมาในแนวแบบนี้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อสอบจี้ตูดเราแล้วเนี่ยเรารุ่นต่อไป ข้อนี้มันปัดทิ้งแน่นอนยังไงก็ต้องตอบสี่แนว ไม่ถึงห้า ดังนั้นสี่แนวเมื่อกี้พี่ไม่วาดรูปแล้วนะ ถ้ามันเป็นแนวอย่างเงี้ยตอบเลยว่า สรุป เหมือนเดิมลูก ตรงกลางเป็น เอ ศูนย์ แน่นอน ส่วนจะมีกี่แนวตรงนี้ตรงนี้สุดท้ายมันต้องปิดท้ายด้วย A เลขสี่ A เลขสี่ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ถามหาว่ามีกี่เส้นใช่ไหม โจทย์หาว่าลำดับสูงที่สุด ตอบอะไรเลย ตอบลำดับที่สี่ครับ เราหา n ก็ตอบ n เลยตอบลำดับที่สี่ แต่ถ้าจะถามว่ามีกี่เส้นอ่ะสมมุตินะสรุป แนว A มีทั้งหมดกี่เส้น เมื่อกี้สอนแล้วซ้ายสี่ขวาสี่ตรงกลางอีก หนึ่งเป็น เก้าแนว ส่วนแนวปรับ ซ้ายสี่ขวาสี่เป็นแปดแนว พอได้ไหม